ชื่อนางสาวพุทธชาติประกอบทัน มาจากโรงเรียนวัดนวลนวลดิตชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ สิ่งที่หนูได้จากการที่พระอาจารย์พาไปเรียนรู้นะคะ ก็คือหนูรู้สึกสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่หนูไม่เคยได้เรียนรู้ แล้วก็หนูได้เปลี่ยนความคิดของตัวเองนิดหน่อยหลังจากที่แบบฟังพระอาจารย์เล่าแต่ละเรื่องให้ฟัง แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูได้รู้ว่าถึงไม่มีใคร อยู่ข้างๆเรา แต่ก็ยังมีตัวเราอยู่กับเราเสมอ แล้วก็ หนูรู้สึกดีที่ได้บอกรักเพื่อนค่ะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยบอกรักกันเลย <laughs> แล้วก็หนูได้รู้ว่ายิ่งโตกว่านี้เราก็ต้องยิ่งโต เอ้ยยิ่งเจออุปอุปสรรคเยอะกว่านี้เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็วันนี้หนูรู้สึก happy มากๆ หนูอะคิดว่ามันน่าจะเบื่อมากเพราะว่า มันเป็นค่ายธรรมะแต่หนูรู้สึกว่าวันนี้หนูมีความสุขมาก แล้วก็หนูได้รู้มุมมองหลาย ๆ เรื่องที่ตัวเองไม่เคยเจอ คืออย่างเช่นหนูอาจจะคิดไม่ตรงกับพระอาจารย์ แต่แบบพอได้ฟังมุมของพระอาจารย์หนูก็คิดว่า เออ มันก็ใช่ มันก็ไม่ได้ผิดหรือแบบไม่ได้แปลก ยิ่งแบบดูมุมของพระอาจารย์อะ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันได้แลกเปลี่ยน แล้วก็หนูอยากขอบคุณพระอาจารย์นะคะ ทุกอย่างที่สอนมาเลยทั้งหมดนี้ เพราะว่ามันทำให้หนูเปลี่ยนความคิดหลาย ๆ อย่าง บางเรื่องที่หนูคิดอีกแบบ พอฟังพระอาจารย์พูดหนูก็รู้สึกได้รู้มุมอื่น แล้วก็ได้รู้ว่า เออ มันเป็นแบบนี้ได้นะ อย่างนี้ได้ อีกอย่างหนู happy มากที่ได้ที่ได้มีบุญมาเจอพระอาจารย์ <laughs> หนูจะเป็นคนที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในเร็ววัน แต่หนูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอด